สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นเกม NOSTALE เหมือนเดิมนะครับ แต่จะเป็น trick ในการ Sum ของนั่นเองครับ Sum ของสวมใส่นะ Sum ของสวมใส่เอ่อเป็นอ่า Sum เพื่อที่จะต้านทานธาตุแต่ละธาตุเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ของสวมใส่ที่ต้านทานแต่ละธาตุเพิ่มขึ้นนั่นเองครับผม วันนี้ผมจะมาเสนอของที่มีชื่อว่า Sparking Sparkle Shoe นะครับผม อ่า Sparkle Shoe นี้ drop จากใน drop จากไหน drop จากใน Land of Death ที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์คลิป Land of Death ไว้นะทางด้านขวามือตรงนี้ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยครับผม อ่า เราได้มาแล้วเราจะทำยังไงต่อ เราจะ Sum ให้มันเป็นขึ้น Sum ห้าแบบของที่ผมใช้อันนี้ นี่คือของ Sum ห้า Combination Time ห้า เห็นไหม Sum ห้า ก็คือมันจะเพิ่มความสามารถในการต้านธาตุไฟ ต้านธาตุน้ำ ต้านธาตุแสง และต้านธาตุมืด อันนี้คือของเลเวลเจ็ดสิบห้า นะ มัน Sum สี่ธาตุเลย มันป้องกันสี่ธาตุครับ นี่ใส่แล้วก็จะเพิ่มสี่ธาตุ แต่ของที่ผมจะมาทำวันนี้ เป็นของเลเวลตอนแรกๆครับผม เลเวลสี่สิบสาม ใส่ได้แล้ว อันนี้ก็คือรองเท้าต้านธาตุแสงอย่างเดียวครับผม อ่า เวลาเราจะทำ Sum ของอย่างเงี้ย เราจะทำยังไง อ่า พอเราได้ของครบทุกชิ้นปุ๊บ เรามาที่ Malcolm Mix ครับที่เมืองนี่ ด้านซ้ายมือ นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้ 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 ด้านซ้ายมือของเมืองครับ Archery Association อ่า นี่ครับ ตัวนี้ กดเข้าไปครับ Use Shop มันก็มามาซื้อแบบพวก warp กลับเมืองอะไรพวกนี้ครับ warp กลับเมือง warp กลับจุด อ่า แล้วก็ชุบสัตว์ ชุบ partner อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วก็ warp ไป land อ่า เราจะไป land ทางเดินตรงๆ หรือเราจะซื้อ warp นี่ไปก็ได้ครับ นี่ Sunset Teleport หมื่นสี่ warp ไปหน้า land เลย อ่า เรามาพูดถึงของที่เราจะ Sum วันนี้กันครับ นี่ เลื่อนเข้ามาที่อันนี้ครับ Combination นี่ อันนี้นั่นเอง Combination อ่า เราจะทำยังไงต่อไป อ่ะ ลากลง ลากลงไปเลยครับ ลากลงไป โบ๊ะ ลากลงไปอีกอันหนึ่ง โบ๊ะ เนี่ย มันจะมีบอกว่า โอกาสติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เงิน พันห้าร้อย ใช้ โดนาริเวอร์ไซ โดนาริเวอร์ไซหรือเรียกง่ายๆว่าทรายเงินนั่นเอง drop จากไหน drop จากการลงหินครับ ลงหิน ลงหินแต่ละหินมันมี drop อ่า เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีหินไหนบ้างนะ สักครู่หนึ่งครับ อ่า สามารถเอาไว้ลงหินได้นะ ลงหินเพื่อที่จะหาของ drop ได้ครับ แต่ว่า อ่าหินที่บอกเนี่ย มัน จะใช้ได้แค่ ทีละทีละครั้ง ลงครั้งแรกแล้วมันจะได้ แต่หลังจากนั้น มันจะไม่ได้แล้ว อ่า อย่างนี้เนาะ อ่า ครับโดนาริเวอร์ทราย มี drop จากหินไหนบ้าง หินในที่นี้ก็คือหิน Time Space ที่เราลงกันบ่อยๆครับผม อ่า อ่า หิน ยี่สิบเอ็ด มี drop ครับ หิน ยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีหิน ยี่สิบสอง หิน ยี่สิบสอง เนี่ยลงครั้งแรกได้ สามสิบ ครับ แล้วก็มี หิน หกสิบ หิน หกสิบ ลงได้ เก้าสิบเก้า แต่หลักๆเนี่ยเขาให้ลงหิน P ครับ หิน P หิน P ก็คือหินที่ลงไปหาของล้วนๆเลย มันจะได้ตลอดครั้งละ สามสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้วแต่ระดับแล้วเนาะ อ่า แล้วแต่ระดับนี่ครับ ทราย ทรายเงินนะนะ แล้วก็หลักๆก็คือ ซื้อใน ซื้อในเกมก็ได้ครับ ราคาไม่ได้แพงมาก อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูราคาทรายเงินอีกทีแล้วกัน อ่า หลังจากนั้น ก็กด combine ไปครับ อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้ ห้า อัน แล้วก็ใช้เงิน พันห้าร้อย ครับ เอากด combine ไป นี่ก็ลุ้นครับ ปึ้ง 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 อ่า เรียบร้อย พอเราเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ นี่ มันจะขึ้นว่าเป็น sum หนึ่ง เห็นไหม สองอันรวมเป็น sum หนึ่ง เกมนี้สูงสุดคือ sum หกครับ sum หก แต่ trick ง่ายๆของมันใน แต่ส่วนมากเขาจะใส่แค่ sum ห้า เพราะว่า sum หก โอกาสติดมันน้อยมากครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำ sum ห้าให้ดูแบบง่ายๆ เป็น trick ง่ายๆเนาะ ก็คือการเอา sum สองกับ sum สองรวมกันเป็น sum ห้าครับ เราอย่าไปตีทีละอันนะ ถ้าตีทีละอันเนี่ย มันจะมีโอกาสแตก โอกาสแตกง่ายมาก อ่ะ เดี๋ยวทำตรงนี้ให้ดูก่อน อันนี้ sum หนึ่งไปแล้วนะ อ่ะ นี่ sum หนึ่ง รวมกับไอ้ธรรมดาที่ยังไม่ได้ sum ปุ๊บ จะกลายเป็น sum สามครับ ไอ้ sum สอง อันนี้ใช้หิน เอ้ย ใช้ทรายสิบ แล้วใช้เงิน สามพัน มันจะเริ่มเยอะเรื่อยๆเห็นไหม อ่ะครับ เรามาดูกัน อ่า เรียบร้อย นี่ครับ sum สอง แต่ถ้าเพื่อนๆ ไม่ใช่ trick แบบผม เพื่อนๆจะ sum ไปเลย ปุ๊บ มันจะเป็น sum สาม เห็นไหม มันจะมีโอกาสแตก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม อันนี้เราไม่เอา เราไม่ทำแบบนี้ เพราะว่ามันจะมีโอกาสเสี่ยงครับ วิธี trick ง่ายๆในการ sum ง่ายๆก็คือ คุณเอา sum สองกับ sum สองรวมกันเลยครับ มันจะเป็นหนึ่ง เราไปสุ่มทีเดียวเลย เราไม่ต้องสุ่ม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตะกี้นี้ อ่า ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ sum สองกับ sum สองแล้ว ต่อไปเรามาลุ้นทีเดียวครับ ให้เป็น sum ห้า มีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งครึ่งนะ sum สองกับ sum สองรวมเป็น sum ห้าครับ อ่า ใช้ใช้ทรายเงิน ยี่สิบห้า อัน อ่า ผมมีอยู่ แล้วก็ใช้เงิน สองหมื่นสี่พัน ครับ ถ้าติดก็จะกลายเป็น sum ห้า จะเป็นต้านต้านแสงที่ค่อนข้างเยอะครับ เป็น sum ห้านะ แต่ถ้าแตก แล้วแต่บุญแต่กรรมครับ เดี๋ยวเรามาลองกันว่าครั้งนี้เราจะ sum ห้าติดไหม อ่ะ ดูกันครับ อ่ะ อย่าลืมว่าอันนี้ของเราได้มาจากแลนด์นะ อ่ะ ติดไหม อ่ะ อย่างนี้คือแตกครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ดวงไม่ผมไม่ได้มากับดวงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูของใน ของในในตลาดครับว่าเป็นยังไง อันนี้คือไม่เมื่อกี้คือแตกนะ ก็คือหายไปเลย ถ้าซ้ำแตกคือหาย แต่ว่าที่ทริคที่ผมบอกเนี่ย ถ้าในกรณีเพื่อนๆตีตีบวกทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเรื่อยเนี่ย มันจะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกสาม แล้วก็มีโอกาส เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะบวกสี่ครับ มันจะเสี่ยงมากๆ ผมว่าให้มาลุ้นอย่างนี้ทีเดียวคุ้มกว่าครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูราคาทรายเงินกันว่าราคาทรายเงิน ราคาเท่าไหร่ครับ โดน่าริเวอร์ไซด์ ปึ๊บ อ่า เวอร์ ดูซิมีไหม อ่าเนี่ยครับ อันละสิบห้าบาทเอง เห็นไหม เราไม่ต้องลงหินก็ได้ครับ เรามาซื้อตรงนี้ เรามาซื้อในตลาดกลางก็ได้ อันละสิบห้าบาทนั่นเองครับผม อ่า เมื่อกี้ผม Sparking Shoe นะ ซื้อ พี เอ Sparkle Sparkle S Sparkle Shoe ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ได้ เมน ทู อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ครับ ก็จะมีของหลายๆอย่างนะ เนี่ย ของเอามาสามารถเอามาซ้ำได้นะ อันนี้คือเขาก็ไปล่ามาขายครับ แล้วก็รอซ้ำ อ่า นี่ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆว่า ของของเรา ครับ นี่ เห็นไหม ของเดิมๆมีครับ เอามา เอามาซ้ำขายได้นะ เนี่ย เนี่ย ซ้ำธรรมดาเนี่ย เดิมๆอ่ะ คืออันละแสน พอซ้ำห้าติดปุ๊บ ล้านหนึ่ง เนี่ย หาตังค์ตรงนี้ง่ายๆ แต่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะติดแบบที่ผมทำหรือเปล่า นั่นก็ นั่นคือประเด็น เนี่ย เรามาซ้ำขายก็ได้ครับ เนี่ย ถ้าเราดวงดีนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราดวงดีนะ อืม แต่ว่าถ้าจะซ้ำห้า ของต้องมีทั้งหมดหกชิ้นครับ หกชิ้น เอามาซ้ำปึ๊บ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  ก็จะเป็นซ้ำห้า แล้วก็มาขายได้ครับ เนี่ย ที่ราคามันดีดๆเนี่ย เขาซ้ำห้าไปแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แต่ว่าอะไรที่ราคาดีดแบบแปลกๆ นั่นคือซ้ำหกครับ นั่นคือ Sum หก นะดูราคาของ ก็จะมีขายไปเรื่อยๆทุกอย่างอะครับรองทองรองเท้าเห็นนะอาละแสนอาละแสนสองแสนนี่แล้วอยู่ดีๆดีดไปเป็นล้านหนึ่งนั่นคือ Sum ห้า แต่ว่าถ้าดีดไปอีกดีดแบบหลักๆดีดแปลกๆนั่นคือ Sum Sum หกครับ นี่ Sum อะไร Sum ห้านะยี่สิบห้าล้านนี่ธาตุไฟนะต้านไฟ อ่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ ว่าไอ้รองเท้าที่ผมตะกี้เนี้ย นี่ Sparkle Shoe เนี่ยอันละหกหมื่นอันนี้ drop จากใน land นะใน Land of Death อันละหกหมื่น นี่พอ Sum ห้าปุ๊บสามล้าน เห็นไหม นี่ Sum หกครับนี่ Sum ห้าสามล้านนี่ Sum หก Sum หกห้าล้านเห็นนะราคามันจะดีดเลยอ่ะ อันนี้คือเดิมๆมันต้านแสงแปดครับ แล้วก็ถ้าแสงเพิ่มขึ้นสิบ นี่เริ่มมาแปดนะแต่ถ้า Sum ห้าปุ๊บ มันจะสี่สิบแปดครับ เพราะว่ามันหกคู่ไงแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดครับ อ่าแล้วก็อันนี้ Sum หกเป็นห้าสิบหกครับ มันจะเยอะที่สุด สูงสุดคือการ Sum หกครับ อ่าเห็นไหมราคามันจะ ดีดเลยอ่ะเพราะว่ามันสุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงถ้าดวงคุณติดก็รวยแต่ถ้าคุณดวงซวยแบบผมตะกี้นี้ก็ no อ่าอย่าลืมนะคะใช้แค่ โดน่าริเวอร์แซนอันเดียวแล้วก็ของที่ drop จาก land เราเอามา Sum ได้ครับเราจะเอามา Sum รวมกันก็ได้เช่นแบบตะกี้นี้ที่ผม Sum คือเอาธาตุแสงรวมกันอย่างเดียวก็ได้แล้วก็อีกอันอีกแบบหนึ่งที่เขา ชอบทำก็คือ เอาธาตุมาห้าอันบวกกับรองเท้าวิ่งอีกหนึ่งอันครับเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู เน้นดู ตะกี้ผ่านๆมาก็ไม่ได้ดูว่ามันเป็นยังไง คือเขาจะเอาเอาเอา ผ้าที่เขาต้องการอ่ะห้าอัน ห้าคู่ มารวมกับรองเท้าวิ่งแบบนี้ครับนี่นี่นี่รองเท้าวิ่ง รองเท้าวิ่งแบบนี้ มันราคามันจะดูแปลกๆขึ้นมาเนี่ยเจ็ดล้าน เนี่ยเห็นไหม เอ่อรองเท้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะรองเท้าวิ่งเดิมๆเนี่ยมันต้าน ต้านรู้สึกว่าผลจะจะเป็นธาตุไฟหรือยังไงเนี่ยแหละ เท้าวิ่งอะนะเนี่ยรองเท้าวิ่งอะต้านไฟแต่ ที่เขาเอามาผสมเพราะว่าอะไร เขาจะเอาธาตุนั้นๆครับเช่นเห็นไหมมันต้านไฟสามอยู่แล้วเขาเอารองเท้าไฟมืดมาผสมครับ เป็นห้าสิบ ห้าสิบสามกับห้าสิบเพราะว่ารองเท้าวิ่งมันต้านไฟสาม ที่เขาเอามาใส่กับรองเท้าวิ่งเพราะอะไรนี่ครับมันวิ่งเร็วเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่ามันเป็นรองเท้าเลเวลยี่สิบหกเองนะแต่ว่า เขาเอาผสมเพื่อที่จะเอาคุณสมบัติวิ่งเร็วครับ อ่าเพราะว่าอันอื่นเนี่ย สมมุติรองเท้าอย่างเงี้ย มันไม่ได้บวกวิ่งครับ แต่ว่ามันเพิ่มพลังป้องกัน แต่อันนี้เขาเอามาไว้วิ่งนะ มันเพิ่มวิ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่เพิ่มป้องกัน อ่าเนาะไม่ประมาณนี้ครับสำหรับการ ซัม รองเท้ากับถุงมือ อ่าจะใช้จุดเดียวกันนะ ที่เดียวกันเลยในการซัมรองเท้ากับถุงมือ เพื่อเพิ่มความต้านทานแต่ละธาตุของเราขึ้นมาครับผม อ่าสำหรับวันนี้ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกม ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเราจะทำเกี่ยวกับการ option เครื่องประดับครับ นี่ option เครื่องประดับนะ เครื่องประดับนี่ครับ เห็นไหมจำได้ไหมในใน Land of Dead ว่าผมมีของเลเวลเจ็ดสิบ อยู่ นี่ อันนี้ที่ drop จากใน Land of Dead ครับ ของเลเวลเจ็ดสิบ นะ มันเพิ่มอะไร มันเพิ่มพื้นฐานของอาวุธ เอ่อ พื้นฐานของของที่ผมใส่เนี่ย มันมีแค่นี้ครับ เพิ่มธาตุทุกธาตุสิบ ต้านธาตุมืดหนึ่ง เอ่อ ป้องกันการโจมตีระยะไกล สิบห้า มันเพิ่มแค่นี้ครับ แต่เพื่อนๆดูตรงนี้ มันมีคำว่า maximum option level หก maximum option pierce number ศูนย์ทับสี่ มันยังไม่ได้ option ของที่จะ option ในนี้คืออันนี้ครับ เราจะเอาเซลลอนเลเวลหกยัดเข้าไปในนี้สี่อัน ใส่เข้าไปในนี้สี่อัน เพื่อที่จะสุ่ม option อันนี้ของที่ผมใส่นะ อ่ะเดี๋ยวผมแยกมาจะได้ดูดูง่ายๆ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเป็นคู่นี้นะ อ่า ยัด เอ่อ ใส่เข้าไปในในกำไลอันนี้ ของที่ผมใส่ใส่ option ไปเรียบร้อยแล้วจะขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ นี่ ใช้ mana ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ mana เพิ่มขึ้น mana รีอ่ะ รีรี mana ไวขึ้น หกสิบเจ็ด mana เพิ่มขึ้น หกร้อย เลือดเพิ่มขึ้น หกร้อย อ่า เดี๋ยวรอบหน้า เราจะมาใส่เข้าไปในกำไลนี้กันว่า option มันจะเป็นยังไงครับ อ่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับ trick ซัมของยังไงให้ต้านทานเราเพิ่มขึ้นเนอะโอเคครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ